ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ที่สิบสาม ของเดือนกันยายนซึ่งตรงกับแรมหกค่ำเดือนสิบปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า เป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้นการดูดวง ก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณ ก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดี เขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำวันที่ สิบสามของเดือนกันยายนนี้นั้น ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีแดงสีแดงจะเป็นสีที่ มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานยุ่งยุ่งยากยากเข้ามาหาตัวท่านท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย เกี่ยวกับในเรื่องของการงานงานบางทีก็ทำแทบจะไม่ลงตัว อาจจะมีการผิดพลาดกันได้เพราะว่าอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกด้วย ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินถือว่าดีวันนี้ จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์จะไม่เดือดร้อนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยู่แล้วในเรื่องของคนรักวันนี้ระวังตอนเย็น จะมีการโต้เถียงกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินอันนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของคำพูดคำจาวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ต้องใจเย็นๆพูดจาอะไร ก็ให้ท่านตรึกตรองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะพูดออกไป นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงควัน ก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัว ก็ถือว่าจะมีงานเข้ามาอย่างมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกันวันนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในเรื่องของการเงินการทอง วันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะไม่เดือดร้อนหยิบจับอะไรก็มีคนช่วยเหลือ เป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านอยู่ในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ต้องดูใจกันถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวในช่วงนี้ต้องดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งวู่วาม อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรลงไปตอนนี้ท่านยังเป็นโสดอยู่ก็ดีแล้ว ถ้าหากว่าท่านจะคิดมีคู่มีอะไรก็ให้ท่านตรึกตรองดูให้ดีในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสี เหลืองและเป็นสีชมพูก็ได้สองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารให้มีโชคมีลาภได้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและอาจจะมีงานที่ยุ่งยากมีงานจุกจิก หรืออีกอย่างหนึ่งจะมีงานเร่งด่วนเข้ามาหาท่านท่านจะต้องเหนื่อยหน่อยและต้องรีบทำในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดี วันนี้จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินจะไม่เดือดร้อน ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีพูดจาดีเอาใจช่วยในเรื่องของการทำงานเป็นเป็นที่ปรึกษาหารือได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดในวันพุธในวันนี้การงานของท่าน ท่านจะขาค้าขายจะเป็นการดีมากๆถ้าหากว่าท่านจะลงทุน ในด้านของการค้าขายหรือว่าลงทุนอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีกำไรกำไรที่ดีการลงทุนนั้นจะมีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีวันนี้จะมีรายจ่ายบ้างก็ขอให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆถือว่าการเงินนั้นท่านไม่เดือดร้อน ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอเจอเพิ่งคบกันใหม่ๆก็ถือว่า ดวงของท่านนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนรักก็เอาอกเอาใจพูดจาดี ทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีเหลืองอีกเช่นเดียวกันสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานวันนี้จะยิ่งมีเงินมีทอง ทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินการทองก็ดีวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆท่านจะได้รับทรัพย์ จับเงินก้อนก็ว่าได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ถือว่าดี วันนี้เขาอาจจะจู้จี้ในช่วงของตอนบ่ายๆหรือตอนเย็นๆอาจจะหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีให้ท่านใจเย็นๆไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดี สีที่ติดเนื้อติดตัวสีติดเนื้อติดตนติดตัววันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไรงานเล็กงานใหญ่อะไรก็จะได้กำไรกำไรที่ดีในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าดี พูดจาดีทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ ประจำวันนี้ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดในวันเสาร์ ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียวสีเขียวสีฟ้าสองสีนี่สีดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวท่านจะมีโชคมีลาภ การเสี่ยงดวงในช่วงของวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้งานของท่านก็ถือว่าดีแต่ท่านต้องระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำรวมกันหลายคนอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันหรืออาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันงานนั้นอาจจะมีการสะดุดล่าช้าได้บ้าง ในช่วงของวันนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านก็ทำได้ดีในช่วงของวันนี้การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมไป เขาก็จะเอามาคืนมาชดใช้เป็นบางส่วนในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันพูดจาอะไรก็ เชื่อฟังและก็ให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันด้วยจึงทำให้ความรักของท่านนั้นยั่งยืน และไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันในช่วงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวง ประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี